สวัสดีค่ะพบกับช่องนาฏนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ช่องนางจะโชว์ความงามอันสุดทึ่ง ก็เลยจะพาทุกคนไปดู เมื่อเห็นแล้วต้องร้องออกมาว่า โดดิดง โดดิดง โอ้โห ดอกช้องนางสวยขนาดนี้เลยเหรอ ช้องนางมีถิ่นกำเนิดที่แอฟริกาตะวันตกนะคะ ต้นช้องนางเป็นพันไม้พุ่มเตี้ย แต่กิ่งก้านสาขามากมายเลยนะคะ ลำต้นก็สูงประมาณ 6 ฟุต ใบช้องนาง ใบจะคล้ายใบแก้ว ออกจะเป็นคู่ๆ เรียงกันไปตามกิ่งของลำต้นนะคะ ลักษณะของใบก็จะเป็นใบมนปลายแหลม กว้าง 3-4 เซนติเมตร ยาวประมาณ 7 เซนติเมตรนะคะ ก็จะมีสีเขียว ขอบใบเป็นคลื่น ผิวใบด้านบนก็จะมีสีเขียวสด ดอกช้องนาง รูปทรงของดอกเป็นรูปเตนะคะ ก็จะมีสีม่วงเข้มนะคะ แต่ว่าพันธุ์สีขาวก็จะหายากกว่าพันธุ์สีม่วงนะคะ มีอยู่ 5 กลีบตรงกลาง ตรงกลางดอกจะเป็นสีเหลือง ฝักและผลของช้องนางก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อแก่ก็จะมีสีน้ำตาลแตกได้ด้วยนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการปักชำนะคะ และประโยชน์ของดอกช้องนางก็คือ ช้องนางเป็นไม้ประดับนะคะ ดอกช้องนางก็จะมี2ชนิดก็คือที่เป็นสีขาวกับสีม่วงนะคะ นิยมปลูกประดับตามบ้านสำนักงาน หรือสวนสาธารณะมาช้านานแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าที่บ้านท่านได้ปลูกดอกช้องนางไว้บ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอยากชมคลิปใหม่ๆก็กดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ